อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เดี๋ยว JeezzyY วันนี้ใส่เสื้อสีเทานุ่งกางเกงสีดำนะคะวันนี้จะแปะตะกร้าให้เป็น เสื้อยืดหน่อยนะคะเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยเพื่อนๆทั้งหลายที่เข้ามาดู JeezzyY ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้น JeezzyY ลงแปะเนี่ยสินค้าที่เป็นผู้หญิงใช้เนี่ยเซรั่มบำรุงผิวหน้าให้หน้ากระชับหน้าสวยเปล่งปลั่งอะไรก็ไม่มีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชายเข้ามาชมก็เพราะฉะนั้นจะไม่กดซื้อนะคะJeezzyY ก็เลยลงปักตะกร้าเป็นเสื้อนะคะเสื้อยืดสีดำสีขาวสีเทาเนี่ย จะเป็นช่วงอะไรก็ใส่ได้สบายๆหมดนะคะอย่างเนี้ย ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเผื่อใคร อยากจะอุดหนุนสนับสนุน JeezzyY ก็กด เข้ามา ซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะของ Shopee ก็ราคาไม่แพงส่งถึงบ้านนะคะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันก็ทันสมัยอย่างเงี้ยนะคะใครอยากได้อะไรเห็นแล้วก็เราอยู่บ้านเราไม่สะดวกที่จะออกไปแล้วก็กดซื้อนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรต่ออะไรเขาก็จะมีส่วนลดส่วนอะไรให้นะคะขออนุญาตพูด โฆษณาสรรพสินค้านิดหนึ่งไม่ใช่ของ JeezzyY เองแต่ใช้แล้วดีก็เลยเอามาแปะตะกร้านะคะ คุยกันประมาณไม่ถึง1 นาทีนะ เดี๋ยวนี้เขาก็ถือว่าเป็น tradition นะคะจะต้องมีปักตะกร้ามีลงขายของไม่งั้นเขาบอกว่าเสียเวลาเธอมาพูดทำไมเธอต้องขายของด้วยนิดๆหน่อยๆ1 นาทีนะคะก็โอเคเราก็ตามสมัยนิยม จิซี่จะ <laughs> ลมมันลงมาด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แอร์อยู่นี่ลงก็ลงตรงนี้เลยนะคะมันจะข้ามหัวเราไปหน่อย <laughs> ขออภัย ไม่ตกเก้าอี้นะโอเคค่ะ พูดคุยกันสบายๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟัง ว่า JeezzyY ก็ทำคลิปลงไปนะเขาบอกเตือนนะคะว่ามีฝรั่งเนี่ยฟรีวีซ่าเพราะว่าเป็นสัญญาที่เราทำกับ กัมพูชากับเขมรเนี่ยเนิ่นนานมาแล้วนะว่าไปมาระหว่างกันได้เนี่ยก็ปรากฏว่าขอบคุณนะคะได้ไลค์ที่2และจากใครเอ่ยนะ ก็เขาก็บอกว่าฟรีวีซ่าเนี่ยก็มาจากเขมรมาจากอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็เป็นฝรั่งนะคะเข้ามาเนี่ยเพราะนั้นเขาก็เลยเตือนว่าให้ระวังนะ มาเช่าเกสต์เฮาส์มาอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเนี่ยเกสต์เฮาส์บ้านเช่านะคะเป็นฝรั่งทั้งนั้นนะ เราอย่าไปประเภทละเมอเพ้อพกเห็นฝรั่งและยินดีปรีดานะคะวันนี้เขารับจ้างนะเป็นฝรั่งรับจ้างนะคะ สาวไทยทั้งหลายก็ต้อง หยุดชะงักนิดนึงนะคะพินิจพิเคราะห์อยู่ไม่ใช่เห็นฝรั่งแล้วโอเคหมดนะเราต้องดูนะเพราะเขาบอกว่าข่าวการลับของไทยเราเนี่ยเขามีการสื่อสาร ดักฟังอะไรเนี่ยเขาก็ สืบมาแล้วว่าแน่นะคะเพราะฉะนั้นให้ช่วยกันจับตาดูนะอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจหรอกคำว่าฝรั่งเนี่ยมันก็หลายชาติอาจจะไม่ใช่รัสเซียก็เป็นได้นะอาจจะเป็นแขกขาหรืออาจจะที่ไหนก็ได้คนที่เขารับจ้างเขามีเยอะเพราะว่าประเทศรัสเซียเขาก็ออกมาแถลงนะคะว่าเราออกข่าวนี้มาเขาก็บอกว่าไม่ใช่ประเทศเขาเขาสำรวจดูแล้วคนประเทศเขาไม่มีถ้าไม่ใช่ประเทศเขาก็คงเป็นประเทศอื่นนะคะแต่อันเนี้ยมันมีจริงๆและอีกอย่างที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่าที่เราถล่มตอนนี้ปราสาทตาควายเป็นของเราแล้วนะคะเรายึดคืนมาได้แล้วเนี่ยช่วงที่รบกัน 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วเราได้ปราสาทตาควายมาแล้ว ขอบคุณค่ะคุณพัชรพลสวัสดีนะคะ โอ้ย ทักทายด้วยอิโมจินะคะเร็วดี เขาก็บอกว่าเราถล่มปราสาทตาควายได้เนี่ยเสร็จแล้วทหารเราถล่มด้วยF16 ใช่ไหมแล้วก็อีกหลายอย่างนะคะนั่นน่ะ ก็เข้าไปดูพอเราถล่มเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งเวลาไว้วันสองวันนะก็เข้าไปดูก็ปรากฏว่านอนเอกไม่ใช่เอกเนก <laughs> นอนกันเกลื่อนกลาดเพราะว่าตุยไปแล้วนะคะล้วนแต่ผมสีทองตัวยาวตัวสูงยาวนะคะ คุณสุรเชษฐ์สวัสดีค่ะคุณสุรเชษฐ์นะทักทายกันJeezzyYจะเล่าให้ฟังนะคะว่าสิ่งที่เราทหารไทยเข้าไปในปราสาทตาควายเมื่อยึดได้จะตกกระจายกันหมดก็ถ่ายรูปมาลงแต่เขาไม่เอามาออกนะคะ ก็ล้วนแต่เป็นฝรั่งผมทองจมูกโด่งตัวสูงยาวทั้งนั้นเลยซึ่งว่าไม่ใช่ลักษณะของคนเขมรใดๆเลยเนี่ยนะคะก็เข้าใจว่ากลุ่มเนี่ยเป็นทหารรับจ้างแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นประเภทพวกยิงโดรนหรือเปล่าโดรนนะคะโดรนเนี่ยที่ว่า มาชี้พิกัดแล้วก็ช่วงแรกเขาจะใช้โดรนเข้ามาใช่ไหมคะแล้วก็มาถล่มเราอ่ะมีเขาเรียกโดรนสังหารนะปล่อยบึ้มลงมาโดรนก็พังไปเลยเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นฝรั่งกลุ่มเนี้ยที่บังคับโดรนเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ออกมาจากปราสาทตาควายเพราะพวกนี้ก็จะมายึดปราสาทเนี่ยเป็นที่มั่นนะก็คิดว่าไทยไม่กล้าทำลายเหมือนกับเขาพระวิหารหรืออีกหลายๆที่เนี่ยนะ เขาบอกว่า ปราสาทอะไรทั้งหลายที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ยห้ามมาใช้ในยุทธวิธีการรบแต่ถ้าใช้เมื่อไหร่ก็ถือว่าผิดข้อห้ามเราก็สามารถเข้าไปจัดการได้เลยเมื่อเรายึดคืนมาได้ทั้งหมดแล้วเราก็มาทำการซ่อมแซมใหม่นะคะ หมด ปีนี้ผม29พอดีอ๋อค่ะถ้ายังทันนะคะไปสมัครนะคะไปสมัครยังทันนะวันที่29มกรานะคะเขาถึงจะปิดรับสมัครนะทหารรุ่นใหม่ รับกรณีพิเศษนะคะ คุณสุรเชษฐ์มีความชำนาญด้านไหนเป็นคอมพิวเตอร์เป็น ภาษาเก่งภาษาหรืออะไรก็ได้หรือว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะengineering วิศวกรเนี่ยได้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปทำงานตามที่เราถนัดเนี่ยนะ ส่วนการเป็นทหารเขาคงให้เราวิ่งบ้างนะคะฝึกวิ่งฝึกมีวินัยฝึกให้มีกล้ามซิกแพคขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ผู้ชายทั้งหลายเขาจะนิยมอยากจะมีซิกแพคกันใช่ไหมเขาบอกสาวๆชอบแล้วก็ดูเป็นแมนขึ้นนะคะอย่างเงี้ยก็ลองนะคะเขารับหมดทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าจะเกณฑ์ออกสนามรบหมดเลยบางทีเขาก็เป็น officer ภายในเนี่ยนะคะคนนี้เก่งภาษาก็เอาไว้แปลภาษาคนนี้เก่ง วิศวกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายวิศวกรรมเครื่องยนต์เครื่องกลอะไรต่างๆเอาไว้ซ่อมเครื่องบินได้ซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างเงี้ยเขาก็เอาหมดนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถึงบอกว่าตอนนี้ทหารเราความสามารถเยอะไม่ได้คับแคบเหมือนเฉพาะสมัยก่อนเมื่อโบราณนานกาเลเนี่ยเอาไว้เป็นรบอย่างเดียวเดี๋ยวนี้มันแตกแขนงออกหมดนะคะเพราะว่าโลกมันก็เจริญขึ้นอย่างเงี้ยนะโลกมันเจริญไม่ใช่ว่า ยิงปืนเป็นอย่างเดียว <laughs> แบกปืนอะไรอย่างเดียวนะคะมันต้องเก่งหมดทุกอย่างด้านนะคะ วันนี้จีซี่ก็เอากล้องอีกหนึ่งกล้องอัดไว้จะทำเป็นคลิปยาวนะคะก็ให้ว่าเป็นหลากหลายหน่อยสัก10 นาทีนะคะอย่างเงี้ย เราก็พยายามใช้ประโยชน์สิ่งที่เรามีนะคะทักทายทุกท่านขอบคุณมากๆที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันก็บอกว่า เวลาที่ ทำภารกิจน้อยลงเราก็จะมีเวลาไปหาข้อมูลแล้วก็ทำภารกิจของตัวเองในบ้านด้วย เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสเพราะฉะนั้นมีงานเยอะ อ๋อโอเค ไม่เป็นไร ข้อความไม่ถูกต้องพิมพ์ผิดไม่เป็นไรนะคะพิมพ์ผิดก็พิมพ์เข้ามาใหม่ ทักทายกันแบบสุภาพแล้วกันนะคะช่องนี้จิซี่เป็นผู้สูงวัยแล้วแล้วก็เราคุยกันสบายๆแบบเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย ใครเข้ามาฟังก็ได้ความรู้หมดนะคะถ้าหวังว่าจะได้ความรู้นะจิซี่ก็เน้นเรื่องเนื้อหาสาระนะคะแล้วก็ความบันเทิงก็มีบ้างนะคะเราก็จะแทรกมุกตลกหรือแทรกเรื่องคุยให้เป็นระยะระยะไปไม่ถึงกับซีเรียสเคร่งเครียดตลอด1 ชั่วโมงที่คุยกันนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะทักทายทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมจิฟซี่ เนี่ยใกล้จะคริสต์มาส เดี๋ยว โอเคขยับนิดนึงนะคะขยับนิดนึงตรงนี้เห็นสายเป็น ยังเห็นอยู่ไหม <laughs> ไม่เป็นไรนะคะทักทายทุกท่าน ชื่นชอบ ยังรับอยู่ค่ะยังรับอยู่นะ รับจนถึงอายุ29นะคะ ได้เลยค่ะได้นะ เข้าไปดูนะคะจิซี่ ทำไปลิงก์กับเว็บไปลิงก์กับคลิปที่จิซี่ทำไว้นะว่ามีรายละเอียดนะคะอายุ18ถึง20ก็1กลุ่มแล้ว20ถึง29ก็อีก1กลุ่มแล้วก็ไม่จำกัดอายุก็อีก1กลุ่มนะคะเข้าไปดูเลยแล้วก็รีบเข้าไปโพสต์สมัครออนไลน์นะคะก็เข้าไปดูในคลิป short ที่จิซี่ทำไว้ว่ารับสมัครเนี่ยแล้วก็จะมีลิงก์ให้ชมนะคะหรือว่าถ้าจะเอาเร็วเนี่ยแต่เข้าไปดูคลิปจิซี่จะง่ายกว่านะคะ หรือว่าใครสะดวกที่จะถาม Google นะถามว่า ทหารรับสมัครแบบกรณีพิเศษปี 2568 เนี่ยนะคะแล้วพอเรากดเข้าไปถาม Google ปุ๊บเขาก็จะขึ้นเว็บไซต์ขึ้นมาให้เลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็กดเข้าไปสมัครในนั้นได้เลยนะคะออนไลน์หมดเลย ดีเลยค่ะดีเลยเดี๋ยวนี้เงินเดือนก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะสตาร์ท 15,000 เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรต่างๆเยอะที่สำคัญก็คือ อย่างที่บอกอ่ะ สวัสดิการเยอะอีกพ่อแม่ครอบครัวเนี่ยสามารถเข้าโรงพยาบาลรับอะไรต่างๆได้เยอะแยะ เดี๋ยวลองกดเข้าไปสมัครนะคะแล้วก็ถ้าสมัครเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอะไรต่างๆสิทธิประโยชน์ที่เราเข้าเป็นทหารแล้วเขาจะขึ้นมาให้เรารู้เองนะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยนอกจากจะว่างงานอยู่แล้วและได้ไปเป็นทหารได้รับใช้ชาติเนี่ยนะแล้วก็จะเสริมสร้างให้ร่างกายเราแข็งแกร่งดูเป็นผู้ชายเต็ม 100% ด้วยนะคะ เขาบอกว่าหรือว่าประเภท LGBTQ อะไรเนี่ยก็ไปได้เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีความสามารถพิเศษคือเก่งภาษาบางคนเขาจะร่ำเรียนภาษาต่างประเทศเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีกรณีพิเศษเหมือนกันนะคะก็แต่บางทีอาจจะทำให้กองทัพเขาวุ่นวายหน่อยนะคะ <laughs> เนี่ยเพราะว่าคนที่เขามีบุคลิกเป็น LGBTQ เนี่ยเขาก็จะกระตุ้งกระติ้งอย่างเนี้ยนะเขาบอกว่ารับหมดนะคะจำได้ว่าแม่ทัพกุ้งบอกว่าถ้าเผื่อยังไม่ไปตัดอะไรออกแล้วไม่ไปเสริมนมเข้าไปเนี่ยนะเขายังรับอยู่นะคะ อันนี้ถือเป็นโจ๊กนะคะเดี๋ยวถือว่าช่องJeezzyYก็เล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังนะ อันนี้เรื่องจริงนะคะ เอามาเล่าใหม่ มีคุณน้องคนหนึ่งเนี่ยผ่านมาสัก 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย แกก็ เขาเรียกอะไรแม่ทัพกุ้งอ่ะแม่ทัพภาค2คนเดิมที่เกษียณแล้วเนี่ยก็ไปบรรยายต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วแกก็บอกโอ้ตอนนี้แกรักทหารมากเลย แกเป็น LGBTQ เนี่ยแกเป็นผู้ชายแต่อยากเป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ณวันนี้แกอยากเป็นทหารแล้วเนี่ยแกจะเป็นได้ไหมแม่ทัพกุ้งก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกว่าถ้าเผื่อคุณน้องยังไม่ได้ไปตัดอะไรออกหรือยังไม่ได้ไปเสริมอะไรเข้าไปเนี่ยนะก็ได้เลยไปสมัครได้นะขอให้อย่าตัดอะไรออกอย่าเสริมอะไรเข้าไปเนี่ย ยังเป็น ร่างกายสมบูรณ์เหมือนเดิมตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะได้เลยนะคะ เพศสภาพเนี่ยนะจะกระตุ้งกระติ้งอะไรไม่เป็นไรนะเพราะว่าบุคลิกแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความสามารถพิเศษนะคะเพื่อถ้าเผื่อเพื่อนๆผ่านพบเห็นเนี่ย หลายๆคนจะมีความเก่งมากมีความฉลาดมาก สอบจะได้ที่หนึ่งของชั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นความพิเศษของเขานะคะ เดี๋ยวนี้สังคมก็ไม่แตกแยกและรับหมดนะคะใครจะเป็นทหารแต่ว่าก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้กองทัพเขาวุ่นวายนิดหน่อยอาจจะมีเรื่องสวนเสเฮฮากันระเบียบมันอาจจะนั่นไปหน่อยนะคะ โอเคงั้นดีเลยค่ะเป็นผู้ชาย 100% ก็โอเคเลยนะคะเดี๋ยวจบ คลิปของJeezzyYแล้วก็เข้าไปดูเลยนะคะ คลิกเข้าไปแล้วสมัครถ้าสมัครวันนี้ได้ก็โอเคเลยนะเขาจะได้ไม่เต็มนะคะ เขายังรับอยู่เนี่ยนะคะยินดีด้วย ต้อนรับ คุณน้องสุรเชษฐ์นะคะหวังว่าคงจะได้เป็นทหารได้มีเงินเดือนนะคะ ตอนนี้ เราต้องบอกว่าเราต้องหาเลี้ยงตัวเองให้ได้นะคะต้องพยายามมีเงินเดือนไว้ก่อนเพราะเขาบอกว่านักโหราศาสตร์นักดูดวงทั้งหลายเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ย 2569 เนี่ยเศรษฐกิจจะแย่ยิ่งกว่าปีนี้อะไรต่างๆก็เนี่ยแล้วก็มีดวงชะตาของใครต่อใครตั้งแต่ 12 ราศีใช่ไหมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าใครจะยังไงเพราะฉะนั้นเรารีบหางานมีเงินเดือนไว้ก่อนเลยนะคะ จะได้โอเคว่าเรารอดปลอดภัยแล้วนะคะพูดคุยกันสบายๆกับJeezzyYนะคะคุยกันอย่างเงี้ยวันนี้วันพุธนะคะก็มีเรื่องเล่าแล้วก็อยากแนะนำว่าประเทศชาติเราเนี่ยต้องการกำลังนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ดีใจมากเลยที่ว่าผู้ที่เข้ามาปลุกปั่นเด็กรุ่นใหม่20 กว่าๆ 30 กว่าๆให้ ให้ไม่รักชาติไม่อย่างนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็เห็นประจักษ์พยานแล้วนะว่ามันอะไรนะคะบอกโอ้ยสงครามไม่มีหรอกไม่ต้องไปซื้อหรอกรถถังไม่ต้องไปซื้อหรอกเรือดำน้ำและตอนนี้เป็นยังไงทุกอย่างก็เห็นหมดแล้วนะคะเราต้องประเทศแต่ละประเทศเราต้องยืนได้ด้วยขาตัวเอง คนอื่นจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรเงี้ยเราก็แค่ว่าเขาก็คือเขาเขาเป็นเพื่อนกับเราแต่ตัวเราเราต้องแข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ อย่างเงี้ยเราจะไปนิ่งนอนใจจะมาให้คนนั้นเขาโอบอุ้มช่วยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ตัวเองจะต้องดูแลตัวเองให้ได้มีเพื่อนมันดีแต่ว่าเราไม่ใช่ว่าทุกอย่างแล้วแต่เพื่อนหมดเนี่ยนะคะเห็นไหมอเมริกาก็ถ้าเธอไม่ทำตามฉันไม่หยุดยิงแล้วฉันจะไม่ให้ภาษีเท่านั้นเท่านี้จะยกเลิก เสร็จแล้วเขาขู่เรามาคุณอนุทินก็ไม่สนใจนะคะเสร็จแล้ววันนี้3 วันผ่านไปคุณสุภจีบอกว่าการที่ไปเจรจาภาษีมายังคงเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือคำขู่ของเขานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้แล้วล่ะนะอย่างเงี้ยนะคะเราอยู่ในเวทีโลกเนี่ยเราอ่อนข้อให้ใครไม่ได้เราต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจแล้วก็ทำตัวให้เราเป็นตัวของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยดีที่สุดนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยว
แล้วก็ทำตัวให้เราเป็นตัวของตัวเองพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยดีที่สุดนะคะ โอเค